โอ้โอ้โอ้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมา unbox rose gold cushion จากเกาหลี น้องบินมาจากเกาหลีแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาแกะข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไง โอ้สวยมาก อันนี้นะคะก็จะเจอกับตลับของเรา แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยนะคะ อ้าว พับไปไหนอะ มันได้ทำพับมาเหรอ ไม่ใช่ เพราะว่าเรามีแยกพับมาแบบนี้นะคะ เราสามารถแกะออกมา แล้วมันก็จะแบบใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะ ซึ่งพับของเราก็จะมาในรูปแบบรูปพีชแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันมีความเข้าซอกเข้ามุมนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อกำมะหยี่ที่จะมีความนิ่มแล้วก็เกลี่ย cushion ง่าย และนี่เป็นครั้งแรกของ Rose Gold นะคะ ที่เราเปิดตลาด cosmetic เป็น cushion นั่นเองนะคะ และดูตลับเขาซะก่อน นี่ตลับเขาก็จะมีโลโก้ Rose Gold ตรงนี้แบบว่าเป็น packaging พิเศษนะคะ เบอร์ที่เราถือก็คือเบอร์ที่สว่างที่สุดคือเบอร์ 20 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมา swatch สีให้ดูทั้ง 3 สีเลยนะคะว่าเมื่อลงบนผิวจริงแล้วเป็นยังไงแล้วเขาช่วยอะไรยังไงบ้างมาถ้าหน้าวาวแบบนี้ก็คือสีวาวเนี่ยจะใช้อยู่ที่สี 25 เรามี 3 สีคือ 20 25 30 ซึ่ง 20 เป็นสีที่สว่างสุด 25 เป็นสีกลางที่ค่อนข้างเหมาะกับผิวของคนไทย ในที่นี้คือแบบว่าผิวแบบสีน้ำผึ้งน้ำผึ้งก็ยังไม่เชิง แล้วก็มีความแบบจะขาวก็ยังไม่ขาวอะไรก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีของวาวก่อนนะคะ ก็คือสี natural นั่นเองนะคะ สีเบอร์ 25 เดี๋ยววาวขอใช้นิ้วดีกว่านะคะ ว่าสีมันต่างกันยังไงนะ นี่นะคะก็คือสี ivory ก็คือสี 20 อันนี้คือสี natural นะคะก็คือสี 25 และนี้ก็คือสี sand ก็คือเบอร์ 30 นั่นเอง ซึ่ง Cushion Rose Gold ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับผิวทั้ง 3 สีผิว แล้วก็มีความเป็นธรรมชาตินะคะ ที่ว่าบอกว่าถ้าพูดถึงสาวสีน้ำผึ้งเนี่ย สาวสีเข้มเนี่ยจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ cushion เพราะเขาไม่ค่อยออกสีที่เข้ากันมา แต่นี่ก็คือมีความที่แบบ blend เข้ากับผิวเลยนะคะ แต่ว่าสีวาวก็อยู่ตรงกลางก็จะมีความธรรมชาตินะคะ แล้วก็เหตุผลที่ต้องไปทำที่เกาหลีเพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาคือที่แรกที่กำเนิด cushion ใช่ไหมคะ แต่เขาเนี่ยปัญหาของ cushion อะเวลาคนไทยไปใช้อะตอนอยู่ประเทศเขาสวยนะ แต่พอมาอยู่ที่ไทยก็คือเมือกแล้วก็ตุยกันเยอะมากนะคะ เราก็เลยแบบตั้งใจผลิต original ที่นู่น แต่ว่าพยายามทำให้ formulation เนี่ยเข้ากับผิวคนไทยมากที่สุด แล้วอยู่ในอากาศที่เยิ้มหรือร้อนมากที่สุด cushion นี้ก็เลยเป็นค่อนข้างออกไปในทาง semi matte นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาแบบทั้งหน้าให้ดูกันเลย อันนี้เรา swatch สีให้ดูแล้ว เดี๋ยวเราไปทาทั้งหน้ากันค่ะ เป็นไง โอ้โห สวยตกใจ เดี๋ยวดูกระจกไม่ได้เลย เป็นยังไงคะ นี่ก็คือครึ่งหน้านะคะ ซึ่งครึ่งหน้าเนี้ยทา cushion rose gold อันนี้ยังไม่ได้ทา เนื้อเขาจะมีความ semi matte นะ semi matte ก็คือมันจะมีความ matte ไปเลย จริงๆ ไม่ต้องใช้แป้งเซตได้เลยนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย cushion rose gold เนี่ยเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่อยากได้ความ everyday look มันจะทำให้เรามีความแบบว่าดูเป็นสาวแต่งหน้าที่มีความเกาหลีเกาหลีใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกัน cushion rose gold ก็จะทำให้เหมาะกับผิวของคนไทยนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมาะกับทุกๆโอกาสที่เราอยากใช้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลองทาทั้งหน้า finish look กันนะคะ แล้วเดี๋ยวขึ้น before after ว่าก่อนทาหลังทาจริงๆทั้งนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วข้อดีของ cushion rose gold จะมีความ blend ไปกับสีผิวของเรา ถ้าเราเลือกสีที่ใกล้เคียงกับผิวเราแล้วเนี่ย แล้วพอมาทาจะรู้สึกได้เลยว่าเออมันมีความ blend เข้าไป มันไม่ได้แบบทาแล้วเป็นสีนั้นเลย แต่มันจะมีความ blend ให้เข้ากับสีผิวของเรา แล้วก็ดูธรรมชาติขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคราวนี้ว่าจะมาทาทั้งหน้าแล้วนะ เรียบร้อยนะคะ อุ้ย
สวยด้วยนะ
สวยด้วยนะ งามด้วยนะ ถูกใจด้วยนะ ถูกใจมากด้วย อะไรอะ นี่นะคะ ก็คือ finish look ของเราวันนี้นั่นเองนะคะ เป็นแบบ everyday look ใส ๆ กับ cushion rose gold แล้วก็จะมีความแบบพร้อมออกไปร่าเริงข้างนอกนะคะสำหรับสาวๆ หรือจริงๆผู้ชายนะคะ ผู้ชายก็ใช้ cushion กันเยอะมากๆแล้วนะตอนนี้แบบแค่ tap ๆก็เนียนเหมือนไม่ได้แต่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับสาวๆนะคะ แล้วก็หนุ่มๆด้วยเพราะหนุ่มๆยุคนี้คือแทบจะต้องแบบว่ามี cushion แต่งหน้าออกจากบ้านหรือว่าก็ tap concealer สักหน่อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย cushion rose ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วค่อนข้างยูนิเซ็กซ์กับทุกเพศทุกวัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เจอ cushion ที่ใช่ก็อย่าลืมลอง rose gold นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีก็อีกนิดนึงอึดใจเดียวเท่านั้นค่ะ